มาสบายเลยครับเรื่องจริงเนี่ยผมว่ารักษาดูได้บอกนี่ไงกล่องของผมเนี่ยผมกินเนี่ยอยู่นี่ว่างอยู่เนี่ยผมกินแล้วผมเดินสบายเตะลมได้สบายสบายเลยแค่2 ขวดแค่นั้นเองแต่กินถึง5 ขวด 7 ขวดแล้วตอนนี้ผมวิ่งหนีแล้ว
คำยืนยันจากผู้ใช้จริงยากระสายเส้นตราสมเจตหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่
0879443001
คำพระท่านว่าอัตตาหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตนแต่ถ้าคุณกำลังท้อแท้สิ้นหวังมีปัญหาสุขภาพไม่รู้จะพึ่งใครนี่เลยครับยากระสายเส้นตราสมเจต
มากินแล้วก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยครับแล้วร่างกายก็ดีขึ้นครับผมมันก็หายปวดขาชาขาครับผมทำงานหนักได้ทุกวันนี้แต่ก่อนทำงานหนักไม่ได้เลยเป็นปกติแล้วครับผมตอนนี้ยาส้มเกตนี่ดีจริงๆครับผม
กับแปลยาสมเจตมากินพ่อมากินแต่รู้สึกว่ามันคล้ายๆเนี่ยบ่ชาดีปานใดรู้สึกว่ามันดีขึ้นขานี่มันก็สิยืนได้บ่ชาสิไปสวนไปหยังได้พอเอากินมากินกล่องที่3ก็รู้สึกว่าไปหดสวนได้นะจ๊ะ
ครับ
ผู้ใดสิปวดเป็นนี่ก็กินยาสมเจตได้เลยจ้ะ
คำยืนยันจากผู้ใช้จริง
ได้มาพบเธอ จึงรู้ว่าเจอคำตอบเปิดใจได้เลยว่าชอบตั้งแต่วันแรกพบกัน เคยอยู่คนเดียวขับเคี่ยวชีวิตสู้ งานคำถามทำเพื่อใครกันวันนี้สวรรค์ให้เธอเฉลย ดังคนคุ้นเคยใช่เลยที่ใจเฝ้าคอยเธอเป็นเหมือนแสงหิ่งห้อยมาส่องใจที่เฉยเมยให้มองเห็นทางเดินห่างความเหงาคุ้นเคยทางใจที่ใครผ่านเลยจะลงเอยถ้าเธอมาเริ่ม